สวัสดีครับ นี่น้องมาทำ ที่เสาทีวีให้นะครับจานดาวเทียมกับปูนะครับนี่ ผมกำลังจะไปธุระโอ้เห็นกัน <laughs> คนเจ้าของบ้าน <laughs> แต่ว่า ไม่ได้ช่วยนะครับ ก็คือให้กำลังใจกำลังปรับหน้าจานอยู่นะครับนี่ พ่อไม่ได้ดูมวย มีอารมณ์ฉุนเฉียวมากเลยเมื่อวาน <laughs> ถ่ายไฟเทปนะครับ แต่ก็ อะไรนะ มีอารมณ์ <laughs> เพราะว่าเป็นของชอบนะครับ นี่ครับกำลังปรับแต่งอยู่นี่ ต้องใช้บันไดขึ้นไปด้านบนอยู่ ไปธุระต่อนะครับ วันนี้เพิ่งกลับมาจากในเมืองวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ว่า กลับมาถึงจากในเมืองก็จะไปต่อเลยนะครับ เป็นพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการซ่อมจานดาวเทียม ปรับจานมันแล้วก็จะให้สัญญาณมันกลับมาเหมือนเดิม รับไม่ได้เลย หลายช่องเลยนะครับ ก็มี ในเขต โพธิ์ศรีสุวรรณเขตอุทุมพรถ้านิดๆหน่อยก็ติดต่อได้นะครับ หากว่าไฟฟ้าดับหรือว่า อะไรนะ น้ำไม่ไหล ไดเสียแล้วก็จานดาวเทียมแบบนี้นะครับ ติดต่อได้นะครับ บ้านช่างพรอยู่ตรง นู้นนะครับ ตรงข้ามร้านแตงโม NK นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้แล้วนะครับ เบอร์โทรช่างพรติดต่อได้ช่างไฟรับเดินสายไฟในบ้านด้วยนะครับ รับเหมา ทั้งหลังเลย ถ้าใครสร้างบ้านใหม่ก็ลองดูนะครับ ช่างฝีมือจากอบตแขมนะครับ
ไอ้พ่อกรมพัฒนาพลังงาน
ประสบการณ์นะครับ หลายปีเลยจากกรมพัฒนา พลังงานนะครับ แล้วก็ ช่างไฟฟ้าอบตแขมนะครับ มีใบประกอบการถูกต้องนะครับ ไปประกอบวิชาชีพถูกต้องนะครับ สนใจก็ติดต่อช่างพรนะครับ นี่ทำได้หมดเลยนี่เรียกได้น้อยเรียกได้นะครับ ไฟไม่ดับเอ้ยไฟดับนะครับ ไฟดับน้ำไม่ไหล ติดต่อได้ช่างพรนะครับบ้านโนนสายตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ บอกกันแค่นี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมได้ดูตำบลโดดตำบล แขมตำบลอีลำ ตำบลหนองไฮรับหมดนะครับ ในอุทุมพรหรือว่าโพสีนะครับ รับหมดเลย นี่นะครับฝีมือ รับรองได้ประสบการณ์ที่ผมเล่ามาไม่ได้โม้ครับ โอเคครับ พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ